สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และบริษัท TOT จำกัดมหาชนศรีสะเกษค่ะ จัดตั้งตู้แบ่งปันเพื่อช่วยเหลือประชาชน ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนสู้ภัยโควิด -19 ค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รายงานข่าวว่าเมื่อเวลา 8:20 น.ของวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ที่สำนักงาน TOT สาขาศรีสะเกษถนนอุบล อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายวัยวุฒิวรชิน โทรศัพท์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพนักงานบริษัท TOT จำกัดมหาชนสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษได้จัดตั้งตู้แบ่งปันรวบรวมสิ่งของบรรเทาทุกข์เพื่อแบ่งปันให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยโรคระบาดไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งจะมีอาหารแห้งน้ำดื่มนมกล่องข้าวสารไข่ไก่มาม่าเป็นต้นโดยเปิดตั้งตู้แบ่งปันที่หน้าสำนักงาน TOT สำนักงานศรีสะเกษบริเวณตรงข้ามโรงเรียนรวมศิลป์วิทยาเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษเพื่อบริการประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถหยิบสิ่งของตามตู้แบ่งปันได้ส่วนประชาชนที่ต้องการบริจาคในตู้แบ่งปันก็สามารถนำอาหารสิ่งของมาใส่ในตู้ได้ซึ่งจะเปิดให้บริการในช่วงเวลากลางวันนายวัยวุฒิวรชินโทรศัพท์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าการจัดทำตู้แบ่งปันในครั้งนี้ทางผู้บริหาร TOT จังหวัดศรีสะเกษและพนักงานบุคลากรได้รวบรวมเงินซื้อสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องชาวศรีสะเกษสำหรับช่วยเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโรคระบาดโดยไม่มีหลักเกณฑ์อะไรมากผู้ใจบุญท่านใดที่ต้องการนำสิ่งของมาใส่ไว้ในตู้แบ่งปันของ TOT ก็สามารถทำได้ตลอดเวลาและสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะนี้ก็สามารถหยิบได้แต่ควรหยิบให้แต่พอกินและแบ่งปันให้คนอื่นๆที่ต้องการด้วยค่ะ